คณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภา และคณะอนุกรรมาธิการเสริมสร้างเครือข่ายภาคประชาชน ร่วมกับมูลนิธิฟรีดิช เนามัน จัดการเสวนาการประกาศผลโครงการโรงหนังประชาชนปีที่ หก ตอน รับผิดรับชอบ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการหมายเลข สามศูนย์หกถึงสามศูนย์เจ็ด ชั้น สาม อาคารรัฐสภา สอง โดยการประกวดหนังสั้นเป็นกิจกรรมที่เปิดพื้นที่ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความสามารถในการถ่ายทำหนังสั้น มีโอกาสนำเสนอความคิดเห็น หรือทัศนคติในประเด็นต่างๆ ออกสู่สังคม และโครงการประกวดหนังสั้น โรงหนังประชาชนมีการจัดการประกวดมาแล้ว ห้า ปี ปีนี้นับเป็นปีที่ หก ชื่อตอน รับผิด รับชอบ โดยเน้นหลักคิดที่เริ่มจากตัวเราภายในงานเสวนามีการให้ผู้เข้าร่วมการเสวนารับชมหนังสั้นจากผู้ผ่านเข้ารอบ สิบ ทีมสุดท้าย จากนั้นนางสาวสุมนสุตะวิริยวัฒน์และประธานคณะอนุกรรมาธิการเสริมสร้างเครือข่ายภาคประชาชน กล่าวรายงานถึงความสำคัญของการจัดเสวนา ที่ต้องการปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ มีความรับผิดชอบ เพราะเมื่อเรามีความรับผิดชอบแล้ว เราก็จะสามารถสร้างงานและเป็นคนที่มีคุณค่าของสังคมได้ จากนั้นเป็นพิธีประกาศผลการประกวด และมอบประกาศนียบัตรและกล่าวให้โอวาทจากนายนิคมไวยรัชพานิช ประธานวุฒิสภา โดยรางวัลชนะเลิศได้แก่ เรื่องรางวัลของคนโกงจากทีมสมองกรุ๊ป โรงเรียนเจริญศิลป์โพคำอนุสรณ์ จังหวัดสกลนคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เรื่อง กระจกเงา จากทีมสามใบเถา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่เรื่อง สามัญสำนึกจากทีมเซเว่นซิน มหาวิทยาลัยบูรพา ทั้งนี้หนังสั้นที่ได้รับรางวัลจะได้รับเลือกให้นำไปออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา และสื่อโทรทัศน์อื่นๆด้วย